สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของ Event RAIDER TREASURE กันนะครับ ก็สาเหตุที่เมื่อวานไม่ได้ลงไปก็เพราะว่าพอดีติดงานนะครับงานที่บ้านนี่นะครับแม่งทำหลายอย่างลงไม่ทันนะครับก็เลยมาทำอีเวนต์วันนี้แล้วกัน ครับ ในส่วนอีเวนต์มีอะไรบ้างก็จะมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็น outfit นะครับ outfit ก็ได้จากการทำอีเวนต์นั่นแหละครับถามว่าโอกาสได้สำหรับสายฟรีมีไหมกูบอกเลยไม่มีแน่นอนครับ เพราะอย่างน้อยน้องต้องเติมแน่ๆครับถามทำไมครับเราก็ไปดูกันครับ ก็ถาม อย่างอีเวนท์ที่แล้วเป็นอีเวนต์เห็นไหมไอ้ซานตาคลอสอะไรนั่นน่ะชุดซานตาคลอส มันยังมีอีเวนท์ให้เล่นนะครับแต่อันเนี้ยไม่มีเลยนะครับน้องจะได้จากถ่ายฟรีได้จากแค่ task อย่างเดียวครับแล้ว task มีอะไรที่เราจะทำได้ก็มีแค่ login เงี้ยครับ ก็มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ spend gold นี่สายฟรีไม่ต้องพูดถึงหมดติด แล้วก็มี friendship coin เนี่ยส่วนใหญ่เต็ม อย่างถ้าบางคนขยันเล่นหน่อย เอฟ ที จี ห้าพัน ก็ไม่ยากนะ ส่วนเพชรไปบล็อกพี่ว่าเต็มที่ถ้าคนใส่ฟรีก็ได้สิบสี่กล่องมันก็ได้เปิดแค่อันเดียวอ่ะอืม ยกเว้นว่าน้องมีนกหวีดมาสักหกอันก็เปิดถึงยี่สิบได้อยู่นะส่วน participate ส่วนใหญ่คนเล่นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ นะของพี่จะน่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบอ่ะก่อนจบอีเวนต์ อืม ก็ประมาณนี้แหละเนาะ นะครับเรามาดูในส่วนของอืม Gold Store นะครับ Gold Store ส่วนที่แนะนำให้ซื้อนะครับก็มี นี่ครับเซต sniper coil ถ้าสำหรับสายฟรีนะแต่ถ้าใครมีหมาหา sniper coil แล้วก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะเราได้เยอะอยู่แล้วจะได้ประหยัดทองนะครับไว้ไปซื้อพวก เอ็ม ดี อาร์ ตอนนี้พี่ก็เริ่มเก็บทองซื้อ เอ็ม ดี อาร์ นะ อย่างล่าสุดกูหมดไปหลายพันเลยไปซื้อก็หมดไปกับอีเวนต์ถุงเลือด แล้วเซตที่จะนำอีกตัวก็นี่ครับเซตบูปิน ซื้อจากอีเวนต์จะถูกกว่าซื้อจากร้านนะครับซื้อจากร้านมันลดแค่ยี่สิบอันนี้มันลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะแถมได้บูปินสีฟ้าด้วยเหมาะสำหรับใครที่จะเล่นวางแผนในการใช้เนี่ยครับปืน กระบอกนี้เลย เอ็ม เอส ไอ พี่ก็ใช้ เอ็ม เอส อาร์ ครับพี่บอกเลยครับ เอ็ม เอส อาร์ เนี่ยถ้าน้องจะอัพให้เต็มนะ น้องต้องใช้บูปินเยอะมากครับหนึ่งร้อยสี่สิบต่อ part ครับเดี๋ยวให้ดูเลยครับจริงไหมหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากันหมดเลยนะ พูดง่ายๆถ้าน้องจะอัพให้เต็มอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบคูณหกน้องก็ต้องใช้บูปินแปดร้อยสี่สิบอันครับ นี่ขนาดว่าพี่ spare นะไม่ได้ใช้หมดนะแม่งกูยังไม่พอเลยได้แค่ part เดียวอ่ะก็คือต้องเก็บไปเรื่อยๆถ้าใครจะเล่นเอา เอ็ม เอส อาร์ มาเล่น พี วี พี ถามว่าแรงไหมมันก็แรงนะ เห็นบางคนคอมเมนต์และโพสต์นั่นแหละยังจะจะบอกให้ดูแล้วครับก็คือปืน sniper ไม่ได้กากนะยิ่งถ้าแบบเรามีโมดูลอัพยิงเร็วขึ้นนี่มันโหดอยู่นะ อืม อ่ะเรามาต่อส่วนอีเวนต์กันแล้วกันเนาะ แล้วในส่วนของการ skin นี่ครับอันนี้ก็คือได้จากการนะครับเล่น chessboard นะครับนี่มันก็อยู่ตำแหน่งนี้อ้าวแม่งกูกดไม่ได้ไปไม่ถึง <laughs> เหรียญไม่พอนะครับตัวที แต่เวลาส่วนเวลาเล่นนะพี่ก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นสายฟรีอ่ะ ไม่ต้องรีบเล่นผ่านผ่านหน้าจอหรอกคราวที่แล้วอีเวนต์ซานตาคลอสพี่ลองเล่นแล้วยังไงก็ให้มีอีเวนต์แบบทำภารกิจได้ได้ ได้ตัวเพิ่มอ่ะเพื่อจะเดินอ่ะก็ยังไม่พอเลยครับได้ประมาณสามตัวกูก็หมดแล้วอ่ะอืม คือพูดง่ายๆสายเติมมีให้ชุดสำหรับสายเติมจริงๆเกมนี้ยังยิ่งทำนับวันหน้าโดดทีมนะจริงๆหน้าถีบขาคู่ด้วยกูบอก เชี่ยแม่งหลอกคนสายฟรีให้มันเล่นนะแท้ เมื่อก่อนนี่ยังดีนะ Event ก่อนๆแบบเออสายฟรีก็มีเก็บได้บ้างนะเดี๋ยวนี้แม่งหมดหวังอ่ะอืมเพราะว่า มันทำเจตนามาเพื่อไอ้นี่เลยให้สายเติมโดยเฉพาะเลยอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเราเราก็เล่นเท่าที่ได้พี่แนะนำว่า พยายามเก็บของที่แบบ เรา ต้องการจริงๆอ่ะอย่างของพี่ตอนนี้ขาดแคลนถุงเลือดใช่ไหมพี่วิ่งแม่งเก็บถุงเลือดเลยแล้วเดี๋ยวไล่ไปเก็บนะครับไอ้เนี่ยกรอบผ้าบูปินสีแดงหนึ่งอันแล้วก็ค่อยๆไปด่านถัดไปนะครับได้แค่ไหนแค่นั้นนะ ก็อย่างที่บอกครับ อันนี้มันไม่มีที่เราให้เก็บภารกิจให้เราเก็บไอเหรียญเพิ่มเลยที่จะเล่นเนี่ยเดินเดินเกมมากเนี่ย เพราะฉะนั้นมีทางเดียวครับเราก็ได้จากแค่ Event อย่างเดียวสายฟรีนะ ส่วนใครที่เป็นสายเติมก็มาดูต้องมาดูตัวนี้ครับเห็นไหมครับมีแพ็กเกจขาย กูบอกแม่งขายไตขายไตเล่นเลยมั้งเกมนี้ถ้าจะให้พูดนะ เพราะทำไม แพงเชี่ยเชี่ย สังเกตนะครับแพ็กเกจอื่นนี่มีสามแพ็กเกจอะไรเงี้ยแพ็กเกจถูกๆนี่มีซื้อน้อยครั้งนะครับ แต่น้องดูครับแพ็กเกจ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แม่งมีให้กูเก้าสิบเก้าอันสมมติอ่ะพี่ตีแบบตีตีตีเลขกลมๆเลยนะ ห้าพัน อ่ะแล้วกูให้ limit คูณร้อยเลยอ่ะ น้องคิดว่าหมดไปกันเท่าไหร่ครับ ห้าพัน คูณร้อยก็ห้าแสนนะครับ คือแม่งครึ่งล้านอ่ะ ขายไตเล่นเกมชัดๆเกมส้นตีนนี่ คือถ้าจะเอาชุดอะต้องซื้อขนาดนั้นแล้วถามพี่ว่าไอ้คนที่มันมีชุดนี้กูว่ามันก็คงน้องๆเศรษฐีบูไนหรือแม่งนักธุรกิจใหญ่อะมั้ง มันถึงจะซื้อได้ กูยังมองไม่เห็นแววเลยแบบสายฟรีมันจะไปได้ชุดได้ไงเราถามมันก็จะมีชุดนะครับอ่ะ เราไปดูชุดบ้างก็ดี มันก็ดูดีนะก็ดูดีครับก็ดูดีไม่ได้เถียงนะ เนี่ยมาดูใน outfit ก็ได้ จะเห็นนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้เลยเดี๋ยวตัวนี้ล่าสุดนี่ครับอนุบิส ก็สวยนะแม่งพี่ว่าคล้ายๆไอ้ บอสดันหนึ่งในเกม Endless Nightmare อะไรเนี่ยมึงไปก๊อปมาเปล่าวะ แม่งเหมือนเป๊ะ แค่มึงไม่ถือไม้กระทาถ้าถือไม้กระทานี่คือมึงใช่เลยอ่ะเออ เอาจริงๆอ่ะแล้วเวลาถือปืนเนี่ยเป็นยังไงวะอนูบิสเออแม่งน่าสนนะ อ่ะ นะครับเราก็ไปพูดในส่วนนี้บ้างถามว่า ทำไม ถ้าแบบเราไม่มีหมาให้ซื้อเนี่ยในส่วนของ sniper coil ไปแต่ถ้ามีไม่ต้องซื้อก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่า เราจะเห็นนะครับว่าอืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ทำธุระแป๊บ โอเคมาต่อกันครับ เราจะเห็นนะครับว่าถ้าเรามีหมา sniper coil เนี่ยพี่ก็เคยให้ดูแล้วแหละ อย่างน้อยคนมีสักสองตัวนะจะดีมากสายฟรีเพราะทำไมครับถ้าเราอัพจนเต็มเลเวลสี่สิบเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเหรียญเราจะได้ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญเลยนะถ้ามีสองตัวก็ หกสิบถึงแปดสิบ มันก็ทำให้เราอัพปืนได้เร็วขึ้นนะ แต่ถามอย่างที่บอกครับปืนแม่งยิ่ง ยิ่งปืนปืนยิ่งดีแม่งค่าคับเกรดมันก็จะสูงชิบหายเลยนะ อ่ะมาดูกันครับสูงขนาดไหนก็ลองมาดูดิครับอันเนี้ยของพี่อัพ muzzle เนี่ยเต็มแล้วนะรออัปเกรดตอนแรกพี่นึกในใจมันใช้บูปินเยอะอย่างเดียวไอ้ห่าไม่ใช่บูปินเยอะครับ coin แม่งก็เยอะปกติอะถ้าน้องเห็นไหมสังเกตนะ ถ้าอย่างเป็น เอ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยอะไรปืนอื่นที่ใช้เงินสดเห็นไหมครับ อัพเป็นเนี่ยเห็นไหม ใช้ ห้าสิบสี่จุดห้า แต่คือพูดง่ายๆอ่ะ ใครที่อัพเลเวลหกจะรู้ใช้เป็น สามสี่ ล้านเลยนะเออ แต่เห็นไหมครับแต่พอ remodel มันใช้ถูกนะครับแต่ตรงกันข้ามกับ เอ็ม เอส อาร์ เลย เอ็ม เอส อาร์ แม่งเพิ่มหนักกว่าเดิมครับ เลเวลสุดท้ายที่พี่จำได้คือมันใช้ สองพัน กว่าๆนะครับไอ้นี่แม่งล่อไป สองพันแปดร้อย แล้วครับแม่งคือเหี้ยจริงเกมนี้ แบบ โกงผู้เล่นหัวทิ่มหัวตำ <laughs> เอาพูดอย่างนี้เลยแล้วกันเออ แต่ถ้าเรามีหมา sniper coin มันก็ทำให้เราได้เร็วนะครับเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้พี่ไอ้ อัพปืนได้เร็วนะครับแต่ก่อนจริงๆอ่ะก่อนหมามาพี่ก็ได้ เอ็ม เอส อาร์ แล้วจริงๆเพราะพี่วางแผนเก็บไงเออเปลี่ยน quest อะไรเงี้ยหลายๆอย่างบางคนอาจจะไม่ได้ทำก็แล้วแต่ แต่เนี้ยคือง่ายขึ้นแล้วแหละพอมีหมาช่วยแนะนำให้ซื้อหมามาสองตัวอย่างต่ำนะ ถ้าได้สามตัวยิ่งดีครับน้องจะแทบไม่ต้องกังวลเรื่อง sniper coin ไม่พอเลยมันจะมาเรื่อยๆเลยของพี่เห็นไหมครับเลเวลสองทั้งสองตัวนะครับมันมีก็ได้สิบสองถึงสิบแปดก็คือตกวันหนึ่งก็ ประมาณยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกเหรียญแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบประมาณนี้แหละอืมไม่เกินนี้แหละ นี่ยังบอกเลยถ้าได้สามตัวก็ดีพอดีตัวมันเป็นไอ้นี่นะครับก็ต้องทำใจไปไม่เป็นไรสองตัวก็พอได้พอได้ แล้วถามในส่วนของเนื้อเรื่องพี่เล่นไปถึงไหนแล้วอันนี้พี่เล่นจบไปถึง area ห้านี่เคลียร์แล้วนะแต่พี่ยังไม่ทำเพราะว่าพี่ต้องเก็บตังค์ไว้ซื้อ เอ็ม ดี อาร์ ก่อนนะครับ เอ็ม ดี อาร์ พี่ตีเฉลี่ยให้เก็บไว้ประมาณ สองหมื่น นะครับ เพราะว่าปืน Event เนี่ยถ้ามันจะขายในรูปแบบทองอ่ะ มันไม่ใช่มาทุกครั้งไงเพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ซื้อก่อนได้ได้เปรียบครับพี่เลยยังไม่ซื้อบูปินครับไม่งั้นพี่ซื้อบูปินมาอัพปืน เอ อาร์ เอ็กซ์ พี่เอาไปเล่น พี วี พี แล้วแหละเห็นปะอย่างที่บอกเซตเนี่ยมันน่าสนแหละ เพราะว่ามันถูกนะแล้วแถมได้บูปินสีฟ้าแล้วเอาไปอัพ เอ็ม เอส อาร์ ต่อได้ไงสำหรับใครที่วางแผนเล่นปืนปืนไรเฟิลนะนะอย่างพี่วางแผนเหมือนกันแต่ต้องใช้เวลาหน่อยแหละ มันไม่เหมือนคนสายเติมสายเติมของเขาเยอะอยู่แหละอืมอย่างเราต้องใจเย็นๆอะสายฟรีเล่นอยากเก่งต้องใจเย็นๆเย็นไปน้ำแข็งเลยมึงกูบอกเลย <laughs> โอเคโอเค สังเกตนะครับทำไมพี่เล่นด่านหกเนี่ยพี่เล่นเคลียร์แค่ด่านเดียวพี่เคยสอนพวกน้องๆแล้วละมั้ง ว่าการเล่นเคลียร์หลายด่านเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดนะ สังเกตนะครับปืนพี่ power แบบเห็นไหมพันห้าเจ็ดคือมันไปได้ไกลนะแต่พี่ไม่ไปเองนะครับ เนี่ยคือพี่ผ่านแค่นี้ถามเวลาด่านพิเศษมามันก็จะบวกเพิ่มอีกประมาณสิบกับยี่สิบอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆพี่ยิงแม่ง ไอ้ special zombie อ่ะใช้ไม่เกินนัดสองนัดเราก็ตายหาเราก็จะผ่านง่ายแต่พี่บอกเลยนะครับด่านพิเศษด่าน area หกเนี่ย ไม่ได้ผ่านง่ายนะครับใครใครอยู่ area หกจะรู้ครับถามเพราะอะไรครับยิ่งถ้าใครใช้ปืนกลเนี่ยแม่งยิงน้ำแตกเลยเออแต่เนี้ยที่ใช้ปืนพกแต่ข้อเสียปืนพกคืออย่างที่บอกครับมันอัปเกรดสุดมันไม่มี scope นะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับอย่างไอเนี้ยเห็นไหม scope มีนะครับถ้าเราดูอยากรู้ตัวไหนมี scope ไหมครับอันนี้มีครับแต่ปืนด่านหกอย่างเหี้ยครับ scope ไม่มี <laughs> โคตรส้นตีนเลย ไม่เหี้ยจริง แล้วถามด่านพิเศษเป็นไงครับอ่ะพี่จะบอกให้ฟังแล้วกันมันจะเป็นด่านที่แบบว่า ไม่ว่าจะมึงจะอยู่บนฮอบ้างแหละ ยิงจากระยะไกลแล้วถามถ้าน้องไม่มี scope ยิงระยะไกลโดนหัวง่ายไหมไม่ง่ายครับ ยิงให้โดนตัวบางคนยังยิงไม่โดนเลยแล้วถามมึงยิงโดนหัวมันจะจะง่ายหรือยากครับยากบอกเลยถ้าไม่มี scope ช่วย แล้วถามส่วนใหญ่ monster ที่เราเจอครับแม่งใส่หมวกกันทั้งนั้นไอ้เหี้ยด่านพิเศษกูแทบไม่ได้ตังค์พิเศษเลยเพราะอะไรครับยิงติดหมวกครับแล้วมันอยู่ไกลเงี้ยเล็งยากจริงอืม เพราะนั้นใครเล่นด่านไกลๆถ้ายังถ้ายังคิดรักอนาคตพี่แนะนำครับไดฟรี เล่นแบบพี่ผ่านด่านเดียวไปก่อนรอให้มันมีปืนดีๆเนาะค่อยค่อยดันด่านไปก็ได้ อย่างพี่ไหมครับเนี้ยขนาดกูอัพไปขนาดนี้กูยังไม่รีบเล่นเลยเพราะอะไรครับด่านพิเศษมันให้ตังค์เยอะจริงๆครับ ถึงทองมันจะยันพื้นที่สิบแต่ด่านตังค์มันให้ทีหกพันเลยนะสามพันสี่พันห้าพันนะครับซึ่งถ้าเราเล่นไม่ผ่านเสียโอกาสนะ นี่พี่เลยแนะนำว่าถ้าปืนเรายังไม่แรงแนะนำครับเคลียร์แค่ด่านเดียวครับให้มันเปิดแบบให้ด่านพิเศษไปอยู่ที่ด่านหกไง เนี่ยวิธีการเล่นพี่ก็ตามเนี้ยเลย step นี้เลย ทำให้เราแบบด่านพิเศษมานี่กินหมูกันเลยทีเดียว อัพปืนให้ตันก่อนค่อยไปก็ได้ไม่ต้องรีบครับอันนี้เป็น trick นะ อืมบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่แม่งไม่รีบไปปืนผมขนาดนี้บอกถ้ามึงไปอะ ไปเท่ากับปืนน้องก็จะไม่มีทางผ่านสมมติน้องเล่นไปพันห้าร้อยเจ็ดสิบเงี้ยพอด่านพิเศษมาก็พันห้าร้อยแปดสิบ พันห้าร้อยเก้าสิบเราจะผ่านครับไม่ผ่านไงครับอืมอันนี้ก็จะสอนนะ ตอนนี้พี่ก็สบายแล้วด่านพิเศษมากูฟาร์มสบายแต่บางด่านก็ไม่สบายนะแม่งมอนอย่างเยอะแล้วมันมาสองทางไง หันไปยิงไม่ทันบางทีก็ตายเหมือนกันนะอืมอันนี้บอกเลยถึงบอกว่าอย่าอย่ารีบอย่ารีบไปด่านหกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นด่านสุดท้ายแล้ว ถามถ้ามึงทำด่านเจ็ดมากูจะเล่นไหมกูคงเลิกเล่นแม่งเลยเฮีย ขนาดด่านหกแม่งล่อไปเหยียบจะสองหมื่น ด่านห้าห้าพันบอกด่าน เจ็ดมากูไม่กูไม่ล่อเก็บทองเป็นแสนเลยเหรอวะเหยียดเปียด แล้วแม่งไม่ใช่นะไอแสนไม่ว่าถ้าใช้ได้หลายด่านน้องมาดูครับ เนี่ยตีกูตีไว้เลยสองหมื่นแน่ๆเพราะมันจะแบบออกแนวเดียวกับ E on เอา เอ อาร์ เอ็กซ์ มาขายเลย พอกับตอนพี่ซื้อ เอ็ม พี ที เจ็ดหก ไปยังเสียดายเลย เนี่ยเห็นไหมครับ เพราะว่าไอ้ คิว บี เนี่ยเห็นไหมก็สองหมื่นอ่ะถ้าลดราคาก็ อ้าวทำไมไม่ขึ้นวะเดี๋ยว นี่ครับเห็นไหมลดราคาก็หมื่นหกแต่ส่วนใหญ่อะเวลามันเอามาขายใน Event มันจะราคาเท่ากับตัว อาจจะถูกกว่าปืนแต่พี่ก็เลยตีไงเบสเซนลองจงที่สองหมื่นถ้าใครจะใช้ก็ต้องเก็บไว้นะครับสองหมื่น ได้ใช้ชัวร์ๆอ่าโอเคครับเราก็มาต่อกัน อย่างที่บอกเลยครับคือเกมเนี้ยถ้าถ้าเล่นสายฟรีไม่วางแผนเล่นไปสุ่มสี่สุ่มห้ากูบอกเลยครับแตก ยิ่งด่านในท้ายนี้แตกจริงนะที่ถึงแบบเล่นแบบนี้ไง ใจเย็นๆค่อยอัพไป มี sniper นี่แหละที่กูเล่นแล้วกูรู้สึกกูพลาดมากเลยถามทำไมครับ เนี่ยขนาดที่อัพตอนแรกพี่อัพไปแบบแรกๆด่านก็ใช้น้อยนะอยู่ดีแม่งเด้งพุ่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 งพี่ผ่านไปแค่สองด่านครับอยู่ดี จากแค่สี่แสนกว่าๆมันพุ่งเป็นแม่งหนึ่งล้านแล้วอะ ซึ่งถามว่าหนึ่งล้านเนี่ย ให้กูอัพ muscle เต็มกูยังไม่พอเลยนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ เอ๊ะทำไมมันบวกกูให้ยี่สิบวะ บักบักครับเนี่ย ก็ยังได้แค่แปดแสนสี่นะครับ กูยังต้องอัพไอ้นี่อีก โอ้โห คิดดูแม่งเล่นได้แค่ด่านเดียวอะ power มันพุ่งไวมากอะพี่เห็นเลยแบบเราที่พี่ผ่านนี่ขอโทษนะครับ ยิงสองนัดนะครับ คือถ้าปืน power มันพอก็นัดเดียวไง แต่ถ้าไม่พอน้องก็ต้องยิงสองนัดนะครับ ผ่านโดยใช้ฝีมือจริงๆเลยเนี่ยบอกเลย หินหิน โอเคครับ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ กับ Event ที่ชื่อ Raider นะครับ เป็นไงบ้างครับ น้องก็จะเริ่มเห็นความเคี้ยวของไอ้บริษัทนี้แล้วนะ เหี้ยจริง แม่ง Event ที่แล้วนี่ยังมีกิจกรรมให้เราเออได้เหรียญเพิ่มนะอันนี้แม่งได้จาก Event กับซื้ออย่างเดียวเลย ซึ่งแม่งพี่บอกเลยครับ ก็เก็บเท่าที่บอกเลยครับ อย่างพี่ตอนนี้เห็นไหมครับ ถุงเลือดพี่ก็ลดพวบๆเลยนะ อืม พี่ก็มานั่งเก็บเพิ่มบ้างเพราะเดี๋ยวมัน Event มามามันก็ผ่านถุงเลือดต่ออยู่ดี เราก็ต้องใช้ใช่ปะล่ะ อืม ก็ต้องเก็บไว้บ้างนะอะไรเงี้ย ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว Event RAIDER TREASURE นะครับ เป็นไงครับเหี้ยไหมพี่ว่าเหี้ยนะ เออ แม่งหลอกแดกตังค์ผู้เล่นชัดๆซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ